สวัสดีนะครับในเช้าวันใหม่นะครับ วันนี้ตรงกับวันจันทร์แล้ว จากเมื่อวานนะครับที่ เราท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกัน เทปูน เทคาน ข้างบนนั่นแหละครับ ของอุโบสถวัดพันษีแห่งนี้ครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ มากมายหลายท่านเหมือนกันทั้ง สุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับ ที่ อยากเห็นอุโบสถหลังนี้เสร็จเร็วๆ นะครับ ก็ทำกันไปเรื่อยๆนะครับ ระยะเวลา พอสมควรนะครับ ปีกว่าๆได้ขนาดนี้ก็ ถือว่า เก่งมากแล้วครับ อีก สองสาม ปีนะครับก็ น่าจะแล้วเสร็จ เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชม นะครับแล้วก็ ติดตามมาเรื่อยๆในการสร้างโบสถ์หลังนี้นะครับ คิดว่าคงอีกไม่นานคงจะแล้วเสร็จประมาณ สองสาม ปีได้ นะครับ นะครับ ก็ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ การก่อสร้างนี่ ก่อสร้างเหมือนกัน ก่อร่างสร้างเนื้อสร้างตัวเหมือนกันครับต้องใช้ระยะเวลา ในการมัธยัสถ์ประหยัดอบ เก็บ เก็บหอมรอมริบเหมือนกันการสร้าง สิ่งใดสิ่งหนึ่งนี่ ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาเหมือนกัน เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณด้วยกันแล้วกันที่เข้ามา คอมเมนต์นะครับแล้วก็เข้ามารับชมกันเรื่อยๆก็ ติดตามกันต่อไปครับจนกว่าจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ในเช้าวันใหม่ครับของวันนี้วันจันทร์แล้ว ช่วงเดือน มิถุนายนนะครับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ปีนี้ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ สดชื่นเย็นสบาย หลังจากทำวัดเช้าเสร็จนะครับ รู้สึกสดชื่นดีเหมือนกัน ขออนุโมทนา กุศลเจตนา ในกายวาจาใจที่คิดดีแล้วก็แล้วกันนะครับ ขออนุโมทนาสาธุด้วยกันแล้วกันครับผม